ตื่นเช้าทำงาน กลับบ้านกินข้าว นอน มันเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย มันได้เดินทางมาถึงจุดเดียวที่เราได้มีกัน อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ใช้เวลาเดียวกัน คือเพื่อนร่วมเตียง เหลือแค่นั้นจริงๆ เพื่อนร่วมเตียงก็ไม่ได้นอนจับมือกันไป ไม่ได้นอนกอดกันไป อยู่ในบ้านเดียวกัน บางวันยังไม่เห็นกันเลย เนี่ยเหรอชีวิตคู่ ที่เหลือคือเพื่อนร่วมเตียง ชีวิตคู่มันมีอะไรมากกว่านั้น พยายามหาเวลามาอยู่ด้วยกัน หาเวลาดีๆ ทำอะไรดีๆด้วยกัน ทำไมไม่ใส่ความพยายามลงไปอ่ะ เราจะไม่เหลือเวลาดีๆด้วยกัน เพราะต่างคนต่างมีภาระ เพราะต่างคนมีเรื่องต้องทำ มันต้องใช้ความพยายามเยอะ มองให้ออกสิ แล้วอย่ามองว่าเป็นความพยายามที่ไม่ต้องพยายามก็ได้ เพราะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่จริง เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนานซะด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าคุณไม่พยายาม พยายามบ้างเถอะ ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ให้คุณได้ทำอะไรดีๆด้วยกันอีกต่อไป เพราะถ้ามีแฟนมันไม่ต่างอะไรกับการอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ต้องเหนื่อย